เฮ้ยตอนนี้ตอนเช้าแล้วเหรอ เอ้ย โอ้ไม่นะ ตอนนี้ฉันต้องไปโรงเรียน ฉันไม่อยากไปเลยอ่ะ เอาไงดีนะ ฉันต้องไปบอกพ่อว่าฉันป่วย ฉันจะได้ไม่ต้องไปโรงเรียนวันนี้ ไปกันเลย โอเค เราจะได้ไม่ต้องไปโรงเรียนไป พ่อพ่อพ่อ ไปหาพ่อกัน ก็เป็นก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็มาเหมือนเดิมครับ พ่อครับ ผมรู้สึกว่าผมป่วยอะครับ พ่อช่วยตีให้หน่อยได้ไหมครับ ได้ไหมครับนะนะ ได้เลยลูก ตีน อืม ลูกไข้เก้าเจ็ดจุดเจ็ด F นะลูก โอเคลูก ลูกยังต้องไปโรงเรียนได้ เพราะลูกยังไม่ป่วย อ้าว ไม่ ฉันต้องไปเปิดไฟใช่ไหมเนี่ย เอาไงดีนะ อ๋อ คิดออกแล้ว ไปตรงไหนดีนะ นี่ไง เปิดโคมไฟ เขาจะได้รู้ว่าฉันป่วย อืม ตรงไหนดีวะ มองไปก็ บ้านนี้ซับซ้อนจริง อะไรก็ไม่รู้นะอ่ะ ก็ เหมือนเดิมเลย อะ เฮ้ย เอ๊ะ ปิดประตู จับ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  ทุกคนครับ ใครก็ได้ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อย อ๋อ นั่งอือ นั่งอือ โอ้โห โอ้โห นั่งอือ อะไรวะเนี่ย ฮะ ฮะ ตรงไหนดีวะทุกคนช่วยด้วย โอเคหาไม่เจอ หาไม่เจอทุกคนแฮมีผิด เอ๊ะเปิดประตู ครับครับครับทุกคน ไม่รู้อะ ไม่มีอะไรเลย นี่ไงทุกคน โอเคไปคุยกับพ่อ พ่อ ผมรู้สึกจะป่วยโอเคได้ลูก ลูกตอนนี้นะลูกก็แปลก ลูกก็สามารถไปโรงเรียนได้ เออก็ได้เหรอ ทับทับ ทับทุบ ชิบทับทับ โอเคครับทุกคนพอดีว่าไปกันต่อเลย อืม อะไรนะผมอ่านแล้ว นี่ไงเปิดไฟ ผ้า ฮึบ เฮ้ยแกทำอะไรเนี่ย ก็ผมจะมีอะไรมาบอกพ่อด้วย นี่ไงเปิดแล้ว อืมบ้านเริ่มร้อนแล้วสินะ พอจะได้เชื่อว่าฉันป่วย หาต่อ พับพับนี่ไงเจอแล้ว ครับ อีกสี่อันนะครับทุกคน เฮ้ยบ้านคนร้อนเลยเว้ย ครับครับนี่ทุกคน อีกสามอันครับ เปิดแล้วใช่ไหมพ่อ พ่อ จะบอกได้ไหมว่าอีกมีอีกไหมพ่อ นี่ไงเปิดต่อ อันต่อไปนะครับ ตัวติดหน้าตัวเอง มันมีอีกไหมอ่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย บ้านเราเริ่มร้อนแล้วสินะ อืม อืม เออ เออพ่อ พ่อ พ่อ ให้บอกหน่อยได้ไหมเออ หาไม่ได้ไปเจอเลยอันที่สองอันเนี้ย อะโอ้ยทุกคน มันไม่มีใช่ไหม ผมขอไป search ใน YouTube แป๊บนึงนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนผมเจอแล้วนี่ไง นี่ไงพ่อครับ ผมรู้สึกผมป่วยอะครับพ่ออีกรอบได้ไหมเออก็ได้ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ผมเจอเป็ดด้วยนะครับตอนนั้น เก้าเก้า F งั้นลูกก็ต้องไปโรงเรียนนะ ก็ได้ครับพ่อ อ่า อืมฉันต้องทำอะไรนะ อ๋อฉันรู้แล้ว อืมทำอะไรนะ Hair brush face What the heck เอ่อนี่ไงทุก ปึ๊บ ปึ๊บครับ ปึ๊บ เจ็ดหก ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง เรียบร้อย แล้วก็หยิบกาแฟอีกอันนึง อืม ว่าทุกคน พี่สมวยขี้เหรอ อันต่อไปอันไหนวะ ผมหาไม่เจอ หากาแฟสินะทุกคนไม่รู้อะ ไม่รู้อะผมไม่รู้ เออ search ใน YouTube อีกรอบ โอเคครับทุกคนก็จะหาเจอ search ใน Google อย่างนานเลยนะครับ แล้วก็จะต้องมาเล่นใหม่ทุกรอบ พ่อครับผมรู้สึกตัวร้อนอะ ได้ลูก ปีน ตอนนี้ลูกไข่หนึ่งร้อยสี่ อืมโอเค ก็ได้ฉันต้องไปหยิบอันนี้ อืมพ่อ ได้เลยพ่อแป๊บนึงนะเพื่อน เราต้องใส่ชุด เฮ้ พ่อครับ พ่อครับ ผมรู้สึกร้อนอ่ะ ก็ได้ลูก จิต จิต ลูกใครร้อยห้าสิบสามอ่ะสีโน โอ้นี่ที่สุดพ่อก็เชื่อฉัน โอ้มันยังไม่เชื่อฉัน ฉันต้องต้อง ปิดหน้าต่าง อย่างนั้นฉันจะไม่ตัวร้อนยี่ฮี เฮ้ยอะไร ครับ ชิบ มันก็ต้องไปอีกรอบ